สวัสดีครับ ผมหมออุดมรัตน์นะครับ จากศูนย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับ อัลตราซาวด์ช่องท้องเนี่ยคนที่จำเป็นต้องทำเนี่ยก็แยกง่ายๆว่าเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือกลุ่มที่มีอาการกับกลุ่มที่ไม่มีอาการ ถ้ากลุ่มที่มีอาการอย่างเช่น คุณรู้สึกแบบอืดท้องปวดท้อง หรือว่ากินข้าวแล้วปวดท้องเนี่ยก็แนะนำให้ทำอัลตราซาวด์อยู่แล้วนะครับก็จะมีอัลตราซาวด์จะมีอยู่สองแบบก็คืออัลตราซาวด์ครึ่งท้องบนกับอัลตราซาวด์ครึ่งท้องล่าง ตามตำแหน่งที่เราปวดเลย ถ้าเราปวดท้องเหนือสะดือก็ทำครึ่งท้องบน ถ้าปวดท้องใต้สะดือก็ทำครึ่งท้องล่างนะครับในกลุ่มที่มีอาการ ส่วนในกลุ่มที่ไม่มีอาการเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนเราตรวจสุขภาพเหมือนกัน พวกนี้ก็คือว่าขึ้นกับประวัติเสี่ยงของเรา อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าในครอบครัวเรามีประวัติมะเร็งในครอบครัวค่อนข้างเยอะ ก็แนะนำอาจจะต้องทำอัลตราซาวด์พวกนี้อาจจะดูเรื่องของตับได้ ดูเรื่องตับอ่อนได้ หรือถุงน้ำดี หรือว่าดูไต พวกนี้ก็อาจจะต้องอาจจะต้องทำถ้ามีประวัติมะเร็งในครอบครัว หรืออย่างที่สอง ถ้าเราเป็นคนที่ social drinking กินแอลกอฮอล์ค่อนข้างบ่อยเนี่ยจะต้องอัลตราซาวด์ดูตับหน่อยนะครับ หรือว่าในกลุ่มเรื่องของการมีโรคประจำตัวต่างๆ อย่างเช่นมีความดันเบาหวาน พวกนี้อาจจะต้องมาดูเรื่องของดูไต อาจจะว่ามีไตบวมไหม หรือว่ามีไตไตเล็กลงหรือเปล่านะครับ หรือในกลุ่มสุดท้ายก็คือโรคผู้หญิงนะ พวกมดลูกและรังไข่วันนี้การทำอัลตราซาวด์ก็จะช่วยตอบว่ามีซีสต์หรือมีก้อนที่มดลูกอะไรไหมนะครับผม ถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่สบายใจ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับ หรือว่าอ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่าศึกษาแล้วมีความสงสัยหรือไม่เข้าใจหรือมีภาวะกังวลก็เข้ามาปรึกษาแพทย์ได้ทันทีนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากหมออุดมรัตน์นะครับ สวัสดีครับ